ป่าลุง
ลมแห้งพี่น้องเอ้ยคือลมบ้า เก่า จะแห้งนะแล้วน้ำก็บ่ไหล บ่แห้งเลยนะ กันใต้ เอาเพื่อเพื่อได้กุ้ง แน่ลืมแล้วนะเอามาบัดเอามาใส่ใหม่
ลุง
ข้าวกันตอนเช้าพี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งอันนั้นก่อน เบิ่งดาวเบิ่งแยงก่อน เฮ้ๆบ่อยากบุข้าว เลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เลาะยามแยงยามเช้า
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
เลาะทุ่งนา ไหลอยู่บ่ แห้งอยู่บ่ เอาจับเบิ่งดู น้ำไหลอยู่น้ำไหลอยู่ กระปูกับมีอยู่บ่ มีอิหยังอยู่บ่ แล้วกระตาล ปลายังบ่ทันลงดอกพี่น้องเพราะว่าปลายังบ่ทันได้กินเกสรเขา มันปลาลงเงาเว้ย
ยังเกสรยังพะ
เกสรเขา เขาบ่ทันออก ปลาก็บ่ทันอวย กับปีนี้ปลาบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องน้ำมันแห้ง ปลาขอนน่ะเด้มันขอนเบิด มันก็เลยบ่มีปลาหลาย คือเขตอื่นน่ะหลายอีหลี เขตเราแต่เก่าก็หลายคือกันพี่น้องแต่ว่าคือเว้าแล้วน้ำมันรั่วไปปลาขอนแล้วมันก็ บ่อยากมีปานใดบัด ไม่ได้ ได้ตัวยัง
หึ
ฮะ ปลาลุงมึงรู้ได้ตัวยัง
ได้ปลาอันนี้นะ เออแล้วเห็นเนาะ หึปลาอยู่คนละ
ปลายังคิดวะ
ถ้าปลาแล้วอ่ะ
แล้วแหละยังสิเป็นนั่นน่ะ
อือหือคือกัน เยอะสะดิ ฮะ ปลูกกันอะไรประเดี๋ยวเลยนั่นๆปลาอย่างนี้ อย่างนี้
ปลาขอกับพังเบิ่งเดือนจะออกมาพุ่นละพี่น้อง มันเป็นสีคือแน่ อันนี้ก็พอกันนะ
อีเสือ ปิงปัวปิงกับมานำเด้อ
เดี๋ยว
อืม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  เจ๊
เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ได้แต่กุ้งเมื่อพอได้ขัวให้ท่านว่าหน่อยหั่นล่ะ เขาเขานี่เขาเขา เอื้อยน้องดีด ใบมันก็กรอบๆไปเขาบ่ได้ฉีดยา พี่สาวน้องหลีด เขาก็พอได้เกี่ยวอยู่ดอกนะ ฝนก็ช่วงนี้เขาพายุถล่ม พายุเข้าดุ คืนนี้คิดว่าสิบ่ตกก็แล้วก็ตก ตอนตีสอง พร้อมแล้วบ่
พร้อม
พร้อมแฮงหรือพร้อมคอย
พร้อม สิขึ้นเมื่อเลยจะจับมาลูก เออเขาได้เอาหามาวันนี้แหละ รถค่ะ เบิ้งเลย โอ้ยจบเลย
ก็เป็นไข่ที่ เอาเลยมาแล้ว ไปพูดดีๆเด้อ
กล้องก็เต้นข้างนี้
อย่านะ
เต้นดังๆอยู่ ไทยเนี่ยจะมีแต่รถสเล็ง ทางนี้เปื่อยเลยค่ะ
อุ้ยตายลูกตาย หายนั่นเลย
สวัสดีครับ
มากระเต็ดไปตัวหนึ่ง
ได้อยุปาน
ปลาตัวเดียว
ปลาตัวเดียว
จะเสียหน่อยตัวเดียว
เก็บเอาเต็มเลย
อ่างน้ำกันเนาะ
นะ
โอ้ย ปึ๊ดเนาะ
เมื่อวานนี้คือได้อยู่เนาะ
สวัสดีพี่น้อง คือบ่เห็นได้มื้อนี้ ฝนตกเขาบ่ลงบ่
เออฝนตกแห้งอยู่นะ
บ่ลง ว่านี่คือได้หลายกว่านี้เนาะเอาน้ำมาใส่ในแม่เนยมันจังบ่เต้น นะคือพาไปพุดสุ
เออ
เอาบักนี้มาปรุงไว้แล้วก็มา
ยังลูกยัง
หาจากได้มันบ่แม่
เอามาบอก เอ้ยจะไปถึงพ่วง เอาไว้แล้วไป ไม่ขาย
ปรุงไว้ซะก่อน
เอาไว้จ้ะ ปล่อยอยู่เลย
ว่านี่ปลาซิวคือได้หลายเนาะ
อืม
มันเขาบ่มี
แล้วมันขวายไปทำแบบอะไรใช่ไหม ไหน
น้ำไหลอยู่
อืม
กุ้งมันยังมาใหญ่เลยค่ะ
เออกุ้งน้อยเลยลูกมัน อีเนยหาน้ำมาใส่เนยโอ้ย เอาน้ำใส่กับ นี่ นี่ปล่อยถอกลงพอ น้ำใส่น้ำตัวเนี่ย
โอ้
จังบ่ติด
เหงื่อก็ไหลน้ำไหลแห้งอยู่เลย
เออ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 ก็ได้เยอะอยู่ เหยียบน้ำเหยียบน้ำเหยียบน้ำ
เหยียบน้ำในเครื่องเคียงนี้
อืม
เอาน้ำขึ้นมาน้ำจะบ่
น้ำใส่
เออ
น้ำไผ่บ่
เนี่ยสิอ่อยได้อยู่ว่านั่นน่ะค่ะ มันสิอ่อยมึงนะ
อันนั้นบ่คันไดมืดอยู่
พอได้เบิ่ง
โอ้ยบ่ได้เรียกไปเบิ่งซ้ำ ขี่รถแท้ๆยังบ่เรียกเบิ่ง ว่าพ่อใหญ่อยู่หรือบ่อยู่ มันบ่ของหนัก
แกเมื่อวานเราเห็น
ตกเอง
เอ้ยมันยุบกูนี่บ่
อายุเพียงแล้วก็เจอกันเลยอย่าไปใกล้เด้อ
เด้ออย่ามันครบเด้อ
กินบ่
ไปเห็นนกเอ๊ะเอ๊ะคนน่ะนกบินมา
จำเห็นนกบ่
อืม
เออ
บินเอ๊ะเอ๊ะ
กินบ่
อืม แล้วกูกูเป็นไง
เจ๊คือตื่นแต่เช้าครับว่ามันเนี่ยนะบ่
จะนอนก็นอนตื่นมา
น่ะสิเจ็ดให้เบิ่งเลยได้น่ะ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 เดินคืนนอน
ไอ้ก็ตีนอนอยู่
รับตาดู
ไอ้ตา
ตาของปีค่ะ
ตาคิดตัวอัน
อุ้ยห้ามหน่อยรับแล้วห้ามหน่อยรับแล้ว ไม่ใช่นานนานนาน ห้ามหน่อยรับแล้วห้ามหน่อยรับแล้ว
มื้อนี้เนยนอนเซเว่นบ่เนย
ได้นะจ้ากระลูกเป็นบ้านอนไปหานอนอยู่ในหมองข้างเขา ประตูสินะกูไปดึงมา กูลุกมาเหี่ยวแล้วกูเห็นผู้ยาง ลุกไปหายางเลยอ้าวไปเลยบัดนี้ พอยางไปแล้วเอิงโลลงไปแล้วพอไปนอนง้อยลง
รอเลย
ไปน่ะแม่ใครจะมาเขาเหยียบมึงกูดึงกูลุกมานอนบ่งขึ้นอีก มันบ่ทันได้แจ้งนี่นี่ว่ะ
เนยไปนอนของเราเลย
เนยก็นอนบ่นี่จ้า
ถ้าก็มานอนอยู่สิ
โอ้ยง่ายมองกระช้ากลัวนอนมองไฟมองมันลูก น้องเนยว่าจะขึ้นไปนอนอยู่เทิง ไปแห่งลงลงไปนอนนำกันบ่นี่ กบก่อนเหรอวะ ยันเท้าน้องนัชชาติขาหัว แต่แท้ไปอยู่ทำกันอยู่ นี่ปูปลาก็ไม่ได้
เพิ่นแนมเบิ่งพ่อเพิ่นนะเต็งมันน่ะลูก เต็งมันแล้ว เออเอาออก เอาไว้บ่ได้แม่สิเอาจานมาใส่ พ่อเพิ่นก็เสียหญ้าอั่นต้นลำไยเพิ่น หญ้าหลาย ดอกดาวเรืองก็ยังบ่ทันได้เป็นจักเทื่อสิเอาพันธุ์ใหม่มาปลูกทันดอกใหญ่ๆมาลองมาปลูกเบิ่ง ซุมนี้ดกถิ่มมันเบิดซะ เอาตัวใหม่มาปลูก บ่เป็นตา หากเกิดอยากรอเบิ่งดอกมันนี่นะ มันได้ปลูกแหละคันบ่ รอบนี้มันเฒ่าไปแล้วสิเอา รอบใหม่ดอกใหญ่มาปลูก ดอกดาวเรือง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมอ่ะสบายดีครับผมกำนัน กำนันตื่นมายังแต่เช้าแต่เที่ยวแท้บ่ เออ กำนันพยาบาลนี่นะยุงกินใต้ตาน่ะ จะช่างแท้